ผมก็จะเทน้องปลาทองลงตู้นะครับ แล้วสอง วันนี้ก็จะมารีวิวการให้อาหารปลาทองนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาถามว่าปลาทองกินหนอนกินด้อนได้ไหมนะครับ วันนี้ผมก็ได้น้องปลาทองจากร้านปลาตู้มานะครับ แล้วก็จะมีหนอนกินด้อนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับผมก็จะเทน้องปลาทองลงตู้นะครับ ค่อยๆรินลงนะครับ แล้วสอง สาม สี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วเด็กๆลงไปแล้ว ครับเราก็จะเห็นนะครับว่าน้องปลาทองของเราก็กินหนอนกินด้อนนะครับ กินสนุกเลยแหละ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจชุดพร้อมใช้งานหนอนกินด้อน สามารถเพาะเลี้ยงได้ตลอดชีพ เพาะง่ายขยายเร็ว มีเก็บใช้ได้ทุกวัน สนใจ inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ